เทคนิค สี่ ข้อที่จะทำให้เราทำคลิปลง YouTube ได้ทุกวันเลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
เทคนิคข้อที่หนึ่งคือทำให้เห็นชัดเจน เราต้องระบุไปเลยครับว่าเราจะทำคลิปที่สถานที่ไหนตอนกี่โมง ยกตัวอย่างเช่น ผมกำหนดไว้ชัดเจนว่าผมจะทำคลิปหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว ประมาณช่วงบ่ายสี่โมงเย็นครับ ถ้าเราระบุเวลาแล้วก็สถานที่อย่างชัดเจน มันจะเหมือนกับคำมั่นสัญญาที่เราให้กับตัวเองครับผม มีโอกาสที่จะทำให้เราทำคลิปได้มากขึ้นครับ เทคนิคข้อที่สองนะครับก็คือการทำให้น่าดึงดูดใจ เราต้องเอาตัวเราเองครับเข้าไปอยู่ในสถานที่ชมรมหรือกลุ่มอะไรก็ตามแต่ในเรื่องที่เราสนใจครับผม เช่นถ้าใครสนใจที่จะทำคลิปลง YouTube ก็ต้องเข้ามาอยู่ในช่องเสกสรรปั้น YouTube นั่นเองครับนะเข้ามาพูดคุยกันต่อเนื่อง มันจะทำให้เราครับเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนที่ร่วมกันทำไปด้วยกันเลยนะครับดีกว่าการทำไปคนเดียวมันจะดูหงอยหงอยเหงาเศร้าส้อย แต่ถ้าเรามีกลุ่มมีเพื่อนที่คุยเรื่องเดียวกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยครับทำคลิปได้แน่นอนครับ เทคนิคข้อที่สามนะครับก็คือทำให้เป็นเรื่องง่าย ให้เรานะครับเตรียมขาตั้งกล้อง เตรียมไฟ เตรียมทุกอย่างไว้บนโต๊ะให้พร้อมเลยนะครับอย่าเอาไปใส่กล่อง เพราะว่ากว่าที่เราจะหยิบกล่องแกะกล่องออกมา เราจะขี้เกียจซะก่อนครับยิ่งง่ายเท่าไหร่โอกาสที่เราจะยิ่งทำคลิปมากขึ้นแน่นอนครับ เทคนิคข้อที่สี่นะครับก็คือทำให้น่าพึงพอใจ เรานะครับอยากจะทำอะไรสักอย่าง เราต้องมีรางวัลที่จะมอบให้กับตัวเองด้วยนะครับสำหรับผมนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปจบแล้วเนี่ยผมจะมอบรางวัลให้กับตัวเองทุกครั้งคือ ผมจะไปทำเรื่องอะไรก็ตามที่ผมชอบได้ทันทีเลย เช่น ผมชอบอ่านหนังสือ หลังจากที่ผมทำคลิปจบปุ๊บผมก็ไปอ่านหนังสือเลย หรือถ้าใครชอบกินนะครับหลังจากทำคลิปจบปุ๊บก็ให้รางวัลกับตัวเองโดยการไปหาของกินอร่อยๆได้เลย หรือถ้าใครชอบดู Netflix ก็เข้าไปดู Netflix หลังจากทำคลิปได้เลย นี่แหละครับเขาเรียกว่าทำให้น่าพึงพอใจครับ มีการมอบรางวัลให้กับตัวเอง แล้วเราจะมีความสุข พอมีความสุขเสร็จปุ๊บ เราจะมีโอกาสทำคลิปแน่นอนครับ นี่นะครับก็คือเทคนิคทั้ง สี่ ข้อครับที่ทำให้ผมเนี่ยทำคลิปได้อย่างทุกวันเลยนะครับพี่น้องท่านไหนเนี่ยไม่มีกำลังใจในการทำลองเอาไปปรับใช้ดูครับ แล้วก็จะมีโอกาสทำได้เหมือนกับที่ผมทำนะครับผมนะพี่น้องท่านไหนครับมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ วันนี้เรียกได้ว่าโอ้โห อากาศหนาวเย็นมากครับ เมื่อคืนเนี่ยนะนอนไม่ต้องเปิดพัดลมเลย ซึ่งนานๆจะเจอทีในกรุงเทพนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักเลย ตอนนี้ก็ตกอยู่เช่นเดียวกันครับนะทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยจะได้มีแรงทำคลิปต่อไปนะครับผมนะเห็นด้านหลังไหมครับ นั่นแหละครับต้นอ่อนผมสรุปที่ปลูกมาห้าแปลง เรียบหมดครับผมตายเรียบหมดเลยนะไม่เป็นไร เหมือนกับการทำ YouTube ครับผม ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยมันผิดพลาดอย่างไร ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าใจเราสู้สักอย่างครับผม ลงมือเฮ็ด